นี่อาจจะเป็นครั้งแรกในวงการทันตกรรมฟันสวยของเรานะคะเคยได้รับความร่วมมือจาก ทีมแพทย์ของสโรชาคลินิก พี่เกดไปทำหน้ากับเขามา แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยเขาฝีมือดี แล้วอาจารย์ก็เก่งมาก พี่เกดก็เลยนึกถึงลูกค้าของเราว่า ลูกค้าของเราฟันสวยแล้ว แล้วมีคนถามเยอะมากว่าพี่เกดทำหน้าที่ไหน ก็เลยอยากจะ ทำให้ลูกค้าฟันสวยด้วย หน้าเรียวสวยด้วย ทำให้ลูกค้าของเราสวย perfect ไปเลย โดยที่หน้าสวยแล้ว ฟันก็สวยด้วยอย่างนี้นะคะ ในราคาโปรโมชั่นดีงามมากเลยค่ะเซรามิกวีเนียร์แปดซี่นะคะ พี่เกดแถมริบกรอบหน้า แล้วก็ปรับรอยยิ้มในราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รับแค่ สิบ คนเท่านั้นเองนะคะ รีบจองกันมานะคะ ทำภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นค่ะ